ตอนนี้ตัวน้ำของเราก็เริ่มร้อนดีแล้วทุกคน ผมจะใส่ตัว ตะไคร้นะครับ วันนี้ผมทุบเอานะครับ เราเอาแค่กลิ่นมันเฉยๆนะทุกคน แล้วก็ตัวข่านะครับ ก็จะตามด้วยตัว สะโพกไก่กับตัวตับไก่ของเรานะครับ เราจะต้มไว้ประมาณ 20 นาทีทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูอีกทีนะครับ แม่เกือบลืมครับ เพิ่มรสชาติทุกคน ตัวซุปไก่ไป1ก้อนครับเพื่อนๆสามารถใช้เป็นตัวเกลือได้นะครับ แล้วเราปิดฝาไปเลยครับ จากที่เรา ต้มตัวเนื้อไก่ของเราเรียบร้อยแล้วทุกคน เอาไปหั่นนะครับ ไปฉีกก็ได้ครับให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ วันนี้ตัวเนื้อไก่ผมใช้เป็นตัวสะโพกนะครับแล้วก็ตัวตับไก่นิดหน่อยนะทุกคน แต่ที่เราต้มที่แรกเนี่ยผมแบ่งมาทำนะครับ แบ่งประมาณครึ่งนึงนะครับมันก็เหลืออีกครึ่งนึงเดี๋ยวเวลาเราจะทานเราค่อยมาปรุงเพิ่มแบบนี้อีกทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำซุปนะครับ ที่เรา ต้มตัวไก่ทุกคน เราก็จะใส่แบบว่า ให้มันแบบ ท่วมตัวเนื้อสัตว์ของเรานะครับ เมนูนี้มันจะเป็นคล้ายๆต้ม ก็ไม่ใช่นะครับจะเป็นยำก็ไม่ใช่นะทุกคน เพราะว่ามันมีตัวน้ำนะครับถ้าเป็นตัวยำมันจะไม่ใส่ตัวน้ำขนาดนี้นะครับ แต่อันนี้คือเป็นตัว ซั่วไก่นะเราก็จะใส่ตัวน้ำเยอะนิดนึงนะเพราะว่า เราจะได้ซดน้ำด้วยนะทุกคน ต่อไปผมจะตามด้วยตัว ข้าวคั่วนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ วันนี้ความเปรี้ยวผมจะใช้ จากตัวน้ำมะขามเปียกก่อนนะครับ ประมาณ2 พัดพีทุกคน เมนูเราปรุงง่ายครับ ต่อไปก็ตามด้วยตัว พริกป่นของเรานะครับ อันนี้ความเผ็ดแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับแต่วันนี้ผมจะขอจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะครับ แต่ผมจะเพิ่มความเปรี้ยวในตัว น้ำมะนาวนะครับ ประมาณ2ซีกนะทุกคน แล้วก็คลุกเคล้า ให้ทุกอย่างเข้ากันครับ เพิ่มข้าวคั่วพริกแห้งมาเนี่ยครับ กลิ่นมันหอมตลบอวนทุกคน ครับตัวน้ำมันจะประมาณนี้นะครับ ตอนที่ผมต้มเนี่ยผมใส่ตัว ซอสไม่ใช่เลย เขาเรียกอะไรนะซุปก้อนครับไปแล้วทุกคนมันก็จะมีความเค็มเยอะนะครับ แต่เพื่อนๆใช้เป็นตัวเกลือก็ได้นะครับหรือว่าใครๆชอบตัวน้ำปลาก็ได้นะครับ หรือจะใส่ตัวน้ำปลาร้าไปนิดนึงก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย นะครับตัวน้ำผมจะเอาแบบคลุกคลิกนะทุกคนมีน้ำซด คล่องคอนะครับ ผมจะ ไม่ปรุงความเค็มนะแต่ผมชิมรสชาตินิดนึงทุกคน มันจะออกนวลๆนะครับมีความเผ็ดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ความเปรี้ยวจากตัวน้ำมะขามเปียกของเรานะครับ ผมจะใส่ตัวน้ำมะขามเปียกอีกนิดนึงนะครับ เราก็จะเพิ่มความเค็ม ด้วยตัวน้ำปลาทุกคน เอาแค่นี้พอครับ ต่อไปเราก็จะใส่ตัว หอมแดงนะครับ แล้วก็ผักชีไปเรื่อย แล้วก็พริกสดของเรานะครับ เนี่ยเมนูเราจะปรุงแค่นี้จริงๆทุกคน มันจะเสียเวลาตอนที่เรา เอาไก่ไป ต้มให้มันเปื่อยนะครับ ค่อยๆคนคลุกเคล้าครับ ตัวไก่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นตัวไก่บ้านเนี่ย ก็เคี่ยวให้มันนานกว่านี้นิดนึงนะครับอันนี้ผมเคี่ยวประมาณ20นาทีทุกคน ตัวไก่ที่เราซื้อมามันก็เปื่อยง่ายนะครับแล้วก็เอามาฉีกเอามาหั่นนะครับ รสชาติผมจะเอาประมาณนี้นะ น้ำซุปมันมีความเค็มอยู่แล้วทุกคนแล้วก็เพิ่มเติมความเปรี้ยวแล้วก็ใส่ตัวพริก ข้าวคั่วแล้วก็พริกสด แล้วก็ ตัวผักชีไปเรื่อยของเราผักชีฝรั่งทุกคน แค่นี้อร่อยเลยครับไปครับเดี๋ยวเราไปจัดจานครับ ได้เวลามาลองชิมแล้วทุกคน ตัวไก่ ต้มนุ่มๆนะครับ ใส่ตัวข้าวคั่วพริกขั่วไปเนี่ยกลิ่นหอมตลบอวนทุกคน วันนี้ใช้ทั้งตัว น้ำมะขามเปียกแล้วก็ ตัวน้ำมะนาวนะครับ เพิ่มพริกสด หอมแดงแล้วก็ผักชีไปเรื่อยทุกคน กลิ่นหอมตลบอวนครับ ตัวน้ำมะขามเปียกเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะทุกคนมันจะไม่ได้เปรี้ยวโดดนะครับ เราก็ใส่มะนาวไปอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอมนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้ตัวมะนาวแพงนะแล้วก็ใช้ตัวมะขามเปียกแทน ตัวตับนี่ไม่มีกลิ่นคาวนะครับเพราะว่าเราเอาไปต้มกับ ตัวข่าตะไคร้ก่อนนะครับ อันนี้ตัวเนื้อ สะโพกไก่นะที่ผม หั่นฉีกออกมาเป็นชิ้นพอดีคำทุกคน โอ้ย กลมกล่อมทุกคนรสชาติแบบ นวลนวลกลมๆนะไม่ได้เผ็ดจี๊ดเนี่ยแต่มีความหอมนะครับ ส่วนรสชาติความเค็มเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรุงตามที่เราชอบไปเลยเพราะว่าตอนต้มที่แรกเนี่ย ผมเอาตัวไก่ไปต้มกับซุปก้อนนะครับ หรือเพื่อนๆจะเพิ่มตัวน้ำปลาไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับ มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆ เป็นลาบก็ไม่ได้ทุกคนเป็นยำก็ไม่ได้นะเพราะว่าตัวน้ำมันเยอะนะครับ จะเป็นต้ม น้ำก็ไม่ได้น้อยอันนี้คือน้ำขลุกขลิกทุกคนเอาไว้ขยำข้าวสดร้อนๆนะครับ กินกับหม้อไฟนี่อร่อยมากทุกคน อดใจไม่อยู่ทุกคนจริง <laughs> สดไป 3-4 คำเนี่ยครับเหงื่อแตกเลยครับ เผ็ดร้อนสะใจครับ ไปครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ